สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคม 67 นะครับ วันนี้คนเกษตรก็จะมาตัดกิ่ง ทุเรียนต้นนี้นะครับ จะตัดตรงไหนบ้าง เดี๋ยวก็ จะเข้าไปดูกันนะครับ ก็เป็นต้นทุเรียน ที่ผมได้ทำการรักษามานะครับ คลิปล่าสุด ที่ได้อัปเดตลงไปก็ เป็นคลิป 95 วัน หลังจากที่มีการรักษา มาวันนี้ก็ เป็นวันที่ 102 วันนะครับ ก็คือ 102 วัน รักษามาตั้งแต่ 15 เมษายน วันนี้ก็ 27 กรกฎาคม ก็คือปี 67 นี่ครับ 102 วัน ส่วนอาการก็ตามคลิป ที่ได้ทำนะครับแล้วก็นำเสนอไป ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงตรงเลยนะครับ อากาศก็เริ่มร้อน แต่ก็อาจจะมีก้อนเมฆบ้างนิดหน่อยเนาะ ใบชุดที่2นะครับ ใบชุดที่2ก็เริ่มที่ จะกลางแล้วนะครับ เป็นใบที่เริ่ม มีสีเขียวบ้างนะครับ จากคลิปก่อนเมื่อ 95 วันนะครับ 95 วันที่มีการอัปเดตเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นใบสีตองกล้วยอ่อน ตอนนี้ก็เริ่มเข้าสีเขียวนะครับ นี่ครับ สภาพทั่วไป เดี๋ยวผมจะตัดกิ่งนะครับ เป็นกิ่งไหนบ้าง เดี๋ยวจะให้เพื่อน ดูสภาพรวมนะครับ ครับ ต้นนะครับ เดี๋ยวผมเดินมาดูทางนี้ นี่ครับฝั่งนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เนี่ยประมาณนี้แหละนะครับ กิ่งที่จะตัด ก็จะเป็นกิ่งแขนงพวกนี้แหละนะครับ นี่ครับกิ่งแขนงพวกนี้ นี่ครับ ที่มีอาการขาดแม็กเนาะ อันนี้ขาดแม็กนะครับขาดแม็ก แต่ผมก็ อาจจะตัดออกอยู่แล้วนะครับ ก็เอาใบใหม่นะครับเอาใบใหม่แบบนี้นะครับเนี่ย เอาใบใหม่แบบพวกนี้นะครับเนี่ย ใบใหม่ที่ออกมา ตอนนี้ก็เจอแดด ก็จะตัดกิ่งพวกนี้นะครับกิ่งที่ อยู่ข้างล่างเนี่ยครับ เนี่ยกิ่งชุดแรกตัดออกนะครับเนี่ย กิ่งที่ด้านล่างของต้นนะครับ ก็จะเหลือไว้บ้างนะครับ เหลือไว้บ้าง เห็นไหมครับ มันอาจจะ เนี่ย นะครับ กิ่งเล็กๆนี่ตัดออกนะครับ ก็จะเก็บไว้เป็นบางกิ่งนะครับ ผมจะเก็บไว้เป็นบางกิ่ง ให้เขา ได้เลี้ยงลำต้นนะครับ เลี้ยงลำต้นช่วย แต่กิ่งที่มันอยู่เนี่ยที่โคนต้นนะครับ ที่ติดกับต้นนะครับ เนี่ยผมก็จะตัดออกนะครับ กิ่งพวกนี้ ตัดออกเลยนะครับ ส่วนกิ่งพวกนี้นะครับ กิ่งพวกนี้ ผมก็จะเก็บไว้นะครับ กิ่งที่ออกมา จากเนี่ย ซึ่งเขาเป็นกิ่งหลักนะครับ ต่อไปในอนาคต กิ่งนี้ก็อาจจะ เป็นกิ่งที่ ออกมาฝั่งนี้ ก็อาจจะตัดกิ่งนี้ออกนะครับ ก็เป็นการเลี้ยงกิ่งใหม่นะครับ ก็รอดูความสมบูรณ์ของกิ่งก่อน ครับ อันนี้เก็บไว้ อันนี้ก็ตัดออก ส่วนตรงนี้ก็ตัดออกนะครับ กิ่งที่มัน เป็นตัว ถ่วงอาหารให้กับใบใหม่นะครับ ก็จะเก็บไว้ ที่มันกลางแบบนี้ เก็บไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้นะครับ ดูฝั่งนี้ ซึ่งเป็นกิ่งที่ผมจะต้องเป็นกิ่งที่ต้องเลี้ยงกิ่งใหม่นะครับนี่ ผมได้ตัดตรงนี้ออกเนาะกิ่งที่มันมีปัญหานะครับ กิ่งที่มันแห้ง มันเปื่อยมันแห้ง เดี๋ยวผมจะเลี้ยงกิ่งตัวนี้นะครับ ซึ่งจะใช้เป็นกิ่งหลักแทนนี่ครับยอดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเลือกนะครับเลือก <laughs> ตกราวแล้ว เลือกเอากิ่งนี้นะครับเดี๋ยวตัดออกก่อนนะครับ เอาออก เอาตัวนี้ออกนะครับเอาตัวนี้ออก นี่ ครับ กิ่งนี้ก็ออกกิ่งน้อยๆนี่ ส่วนตรงนี้เอาออกเหมือนกัน ครับ ก็เก็บไว้อยู่ประมาณ 2-3 กิ่งนะครับ กิ่งล่างนี้ออกนี่ครับ เอาออก นี่ครับ มันจะบาง เดี๋ยวกิ่งนี้ออกนิดนึงนี่กิ่งที่มันมา กิ่งนี้ออก ปึ๊บนี่ เอานี้ออกด้วย นี่ครับ ผมก็กะว่าจะเลี้ยงกิ่งนี้นะครับ จะให้เป็นกิ่งหลักนี่ครับดูซิว่ามันจะไปไหมนะครับ เนี่ยยอดนี้นะครับยอดนี้ ส่วนด้านบนนะครับเนี่ยพวกนี้เอาออก เนี่ยที่มัน ขึ้นไปนะครับ ครับกิ่งที่อยู่ด้านล่างครับ เอาออกเลย ครับ กิ่งอยู่โคนกิ่ง ออก ตัวนี้ อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับอันนี้ไว้ก่อนพวกนี้นะครับ กิ่งนี้ ให้มาก่อนเนี่ยเอากิ่งนี้ออกนะครับกิ่งเล็กๆเก็บออก โอ้ อันนี้ก็เอาไว้ก่อน โคนกิ่งปึ๊บ ปึ๊บ ตัวไหนอีกบ้าง ข้างล่างตัวนี้ออก อึ๊บเนี่ย ตัวนี้ โอ้ อ้าว บางแล้ว โอ้ เนี่ยนะครับ ส่ง ดูใบนะครับ มันอาจจะย้อนแสงหน่อยนึง ใบมันก็จะมีแดดบ้างนะครับ มีแดด อบอ้าวนะครับแต่ก็มีลม ใบพวกนี้มันก็ เป็นใบอ่อนด้วยนะครับ มันก็จะ ห่อนิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูไส้เดือนนะครับ วันนี้ผม มาเจอไส้เดือนเยอะมากนะครับที่ขึ้นที่โคกทุเรียน ขึ้นทุกโคกนะครับ มีทุกโคกเลย นี่ครับเป็นไส้เดือน เนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ มันอยู่ไปทั่วนะครับ เต็มโคกเลยเห็นไหมครับ ก็แสดงว่า ดินนะครับ ดินดีนะครับ ดินเริ่มโปร่งแล้ว นะครับ ฝั่งโน้นก็ใช่นะครับ มีแต่หวยไส้เดือน อ๋อ เดี๋ยวค่อยมาตัดกิ่งพวกนี้ออกนะครับ ค่อยๆค่อยๆเลี้ยงนะครับ ค่อยๆเลี้ยงไป ก็คิดว่า น่าจะ ไปต่อได้นะครับ น่าจะไปต่อได้แล้วนะครับ ดูสภาพทั่วไป ปลายกิ่งมันก็หยุดนะครับ ปลายกิ่งพวกที่มันแห้งๆเห็นไหมครับ แห้งๆเนี่ย มันก็หยุดหยุดแล้วก็เป็นเนื้อไม้ที่สดนะครับ ตรงที่เขาหยุดนะครับ พอเป็นเนื้อไม้ที่สดมันก็จะมีตุ่มตายอดเล็ก ๆ ออกมานะครับ มันก็จะเป็นการแทงยอดใหม่ นะครับ นะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ตอนนี้ก็อากาศร้อนแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าก็พาเพื่อนไปดูต้นนั้น ที่ผมตัด ที่ผมพ่นเกี่ยวกับ ธาตุรองอาหารเสริมให้นะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยไป เราก็จะมีมาติดตามดูกันนะครับ ต้นนั้นก็น่าจะทำดอกได้นะ ปีนี้ ปีที่แล้วก็ผมรูดทิ้งทั้งหมดนะครับ ส่วนต้นใหญ่ต้นนี้ก็ ปีนี้นะครับ ก็น่าจะ ทำดอกนะครับ ใบโต ใบโตกว่าคลิปก่อนเยอะนะครับ ผมก็ลงไปคลิปหนึ่งนะครับ มาวันนี้ เป็นใบที่ใหญ่ เริ่มเข้าสีเขียวนะครับ ต้นใหญ่ต้นนั้น ส่วน 3 ต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้เพื่อนดูทุเรียนโคก 3 ต้นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ มันจะเท่ากันแล้วนะครับ สูงจะเท่ากันแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ระดับที่ 4 เมตร 5 เมตรนะครับ ประมาณ 4 เมตร 5 เมตรนะครับ กลุ่มนั้นนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม ก็จะมา อัพลงเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะทำไปทีละขั้นตอนนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับ